อยู่ใกล้ ไปหมา เจอ
เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูสูตรรักษาฝีดาษครับ ได้ยังเนี่ย เหลืออะไรอีกนานนะ เอาการมันออกอ่ะ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับทีเด็ด ไปครับเดี๋ยวไปดูกัน
น้ำอ่ะข้างล่าง น้ำไปเนี่ย
มาจับให้
โอเค จับนี่ ไม่ถูกไม่ถูก
ไม่กี่วันหายครับ สูตรโบราณร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs>